ครับสำหรับลูกค้าท่านใดหารถไว้ใช้งานนะครับ รอได้เลยนะครับ รถเข้าใหม่ สอง คันนะครับ Toyota Vios กับ Toyota Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด จี กับ Vios ศูนย์หก ตัว S Ivory นะครับ ท็อปสุดทั้ง สอง คันนะครับ พรมพื้นนะครับ หรือซักใหม่หมดนะครับ นี่นะครับ ทำความสะอาดใหม่หมดทั้งคันนะครับ สวยพร้อมใช้แน่นอนครับ สีดำสวยๆ Minor Change ไฟหยักนะครับ คันนี้ Altis นะครับผม หนึ่งจุดแปด จี ตัวท็อปนะครับ ไม่เคยติดแก๊สทั้งคู่นะครับผม อ่า ตัวท็อปนะครับ ม่านหลังนะครับ รถสวยๆทั้งสองคันเลยครับ ลูกค้าท่านใดหาไว้ใช้งานรอได้เลยครับผม เดี๋ยวเก็บสภาพทำความสะอาดภายในล้างห้องเครื่องนะครับ เอี่ยมๆ พร้อมใช้ลูกค้าท่านใดหาไว้ใช้งานรอได้เลยครับ